ส่วนหนึ่งลงไปก็ได้ค่ะ เช็คเพื่อความชัวร์ถ้าเขาขึ้นอย่างนี้ใส่ได้เลยค่ะ
เทคนิคในการทอดไม่ให้ไอติมละลายนะคะ เราจะใช้น้ำมันแบบ
ร้อนจัด
น้ำมันร้อนจัดเลยแล้วก็ลงไปทอดกี่วินะคะ
อย่างนี้ ค่ะแป๊บเดียวค่ะ หนึ่งถึงสองวินับเลย สุกแล้วแค่นี้
รสที่เราสั่งเป็นรสมะนาวนะคะ ท็อปปิ้งก็จะมีโอริโอแล้วก็ไข่ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยวุ้นวุ้นไข่ปลานะคะ แล้วก็เป็นปีโป้นะจ๊ะ ราดด้วยซอสบลูเบอรี่ค่ะ
ถ้าอยาก
โอ้ยไอติมยังไม่ละลายเลยค่ะทุกคนค่ะ ขนมปังแบบกรอบๆอ่ะ
มันมันมันแปลกตรงที่มันสามารถทำให้ไอติมกับขนมปังเข้ากันแล้วทำให้เราอร่อยได้
สวัสดีค่ะ อยู่กับยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ยืนอยู่นี่เลยค่ะ หน้าโรงเรียนดอนบอสโกวิทยาอุดรธานีจ้า ที่นี่นะคะ มีร้านไอติมเด็ดร้านหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นไอติมแปลกนะคะ เป็นไอติมทอดที่หากินยากมากๆเลยค่ะ ทุกคนวันนี้เราขอแม่ค้ามาถ่าย เพราะว่าสนใจมากๆเลย แต่ว่ามาตอนกลางวันนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนเย็นๆ สามสี่โมงเย็นเนี่ยก็คือแบบเด็กเลิกเรียนแล้วเราจะเข้าไปถ่ายไม่ได้นะคะ ร้านจะอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเลยค่ะ ทุกคนร้านนี้ชื่อว่าร้านร้านโปรดนะคะ ทุกคนนี่เลยจ้า นี่เลยอยู่อยู่ติดกับร้านเมลิเมฮิลานะคะ เป็นร้านเดียวกันนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครสั่งข้าวแล้วก็สามารถมาสั่งไอติมทอดกินต่อได้เลย นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่หน้าร้านไอติมทอดแล้วจ้าทุกคนค่ะร้านนี้นะคะ จะตั้งอยู่หน้าโรงเรียนดอนบอสโกวิทยาอุดรธานีจ้าเป็นไอติมที่หากินยากมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะน่าจะเป็นเจ้าเดียวในอุดรตอนนี้เลยหรือเปล่าคะ
ถ้าถ้าที่ถ้าที่ดูรู้มาน่าจะมีอีกเจ้าหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงขายอยู่คนนึงแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเขาขายหรือเปล่า
ถนนคนเดิน
ใช่ค่ะ
ไม่น่ามีเนาะ
ค่ะตอนนั้นแม่แม่ค้าก็แอบไปเดินไปดูว่ามีตัวเองมีคู่แข่งไหม
อ๋อโอเคค่ะ
เออแม่ค้าก็เลยเดินไปดู
ทุกคนข้อดีของร้านนี้นะคะ ก็คือแบบมีไอติมหลายหน้ามากเลยค่ะ นี่เลยมีทั้งหมดกี่รสจ๊ะ
สิบสี่รสค่ะ
สิบสี่รสดูสิ มีวานิลาสตรอเบอรี่รสไหนขายดีคะ
ส่วนส่วนมากเป็นเด็กๆเขาจะชอบช็อกโกแลตกับ cookie and cream
อืม
cookie and cream ก็จะมีสองรสในหนึ่งลูก
ลูกหนึ่ง
เอ้ย
ยี่สิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ในถ้วยก็จะเป็นเอ่อไอศครีมทอด แล้วก็จะมีท็อปปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งนี่เราสามารถใส่ได้กี่อย่างจ๊ะ
ถ้าถ้าตามที่แม่ค้าใส่นะที่แบบแบบแบบตามที่ขายเลยมันจะได้ใส่ได้สองอย่างถ้าสนิทสนิทหน่อยแม่ค้าก็จะเพิ่มให้หนึ่งอย่าง
มี มีมีคนพิเศษด้วยนะคะทุกคนค่ะนี่แล้วก็มีราดซอสด้วยสี่อย่าง
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกซอสไหมแยม
ค่ะ ค่ะบางคนก็จะเรียกเป็นไซรัปเด็กเขาจะติดเป็นไซรัปแต่แม่ค้าจะเรียกเป็นซอส
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ สิบสี่รสของเราก็จะมีนี่เลยจ้าวานิลา สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตชิพ บลูเบอรี่ มะนาว เรนโบว์ นมสด มอคค่า ชาเขียว rum raisin นะคะ cookie and cream กะทิ แล้วก็เมลอนค่ะ ส่วนท็อปปิ้งนะคะ อันนี้เรียกไม่ถูกเลยอ่ะ
อันนี้มันน้อยนะเนี่ย <laughs> มันหมด
<laughs> ของหมดนะคะวันนี้
อันนี้คือมันหมดใช่ค่ะอันนี้ของหมด
ปกติแล้วเปิดร้านกี่โมงจ๊ะ
ถ้าเตรียมเสร็จเลยคือเก้าโมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงครึ่ง
พร้อมขายเลย
ขายถึงกี่โมง
ขายถึงสองทุ่มค่ะ
โอ้โห แถวแถวนี้แบบสองสามทุ่มก็มีคนอยู่ใช่ไหมคะหน้าโรงเรียน
ก็พอมีคนอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนแล้วสองทุ่มครึ่งเขาก็จะจะจะขึ้นหอขึ้นอะไรไปแล้วแต่แม่ค้าจะเน้นเป็นขาย
อื ม
Delivery แต่ Delivery ในไอไอติมทอดไม่มีนะคะเพราะว่าเราไม่มีวิธีการจัดส่งให้เขา
เก็บ อ่าเพราะว่ามันจะละลายใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอลองเป็นรสมะนาวหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
แล้วขอดูวิธีทอดด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ แต่หม้อแม่ค้าจะไม่สวยหน่อยนะ
เพราะว่าข้องใจมากเลยว่ามันอยู่ได้ยังไง ก็คือแบบว่ามันเป็นไอศครีมแล้วแบบไปทอดอ่ะ
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ
มันไม่ละลายมันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็หยิบหยิบเกล็ดนมหยิบหยิบขนมปังเขาสักส่วนหนึ่งลงไปก็ได้ค่ะเช็คเพื่อความชัวร์ถ้าเขาขึ้นอย่างนี้ใส่ได้เลยค่ะ
เทคนิคในการทอดไม่ให้ไอติมละลายนะคะ เราจะใช้น้ำมันแบบ
ร้อนจัด
น้ำมันร้อนจัดเลยแล้วก็ลงไปทอดกี่วินะคะ
อย่างนี้ ค่ะแป๊บเดียวค่ะหนึ่งถึงสองวินับเลยสุกแล้วแค่นี้แต่ถ้าจะเอากรอบเลยก็อีกนิดนึงอันนี้คือน้ำมันยังไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ นี่อย่างนี้ก็ได้ค่ะอันนี้คือได้แล้ว
แค่นี้เลยค่ะทุกคนแค่นี้เลยจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ แค่นี้แหละ
สองสองวิ
สองวินับเลยค่ะหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองแค่นั้นแหละน้ำมันร้อนจัดได้เลย
สองวิ อ๋อแล้วคืออันนี้คือ ขนมปังก็จะกรอบเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าถ้าแบบถ้าเจ้าเกียมหน่อยก็ทอดนานแต่อันนี้แม่ค้ากลัวไอติมข้างในมันละลายเพราะน้ำมันมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วแม่ค้ารีบทิ้ง อันนี้ก็กรอบได้นะ เห็นไหม
รู้ได้ยินเสียงแบบกรอบอยู่นะ แล้วไอติมมันยังอยู่แบบเดิมนะคะทุกคน อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรสมะนาวเนี่ยเอ่อซอสที่ใช้ราดเนี่ยอันไหนที่มันเข้ากันนะคะ
แม่ค้าแนะนำเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะถ้าใส่เป็นพวกนั้นมันจะหวานเกินไปมันจะทำให้ไอติมมันเลี่ยนแล้วทำให้เรากินไม่อร่อย
แล้วร้านเรามีซอสอะไรบ้างคะ
มีบลูเบอร์รี่มีคาราเมลสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะเป็นนมข้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนมข้นก็จะอร่อยเด็กจะชอบใส่นมข้น
อืม
กับไอ้พวกท็อปปิ้งอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดมาให้อันที่มันเข้ากันนะคะ
ได้ค่ะ
เสียงแบบกรุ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 บ
อันนี้หั่นเพื่อความทานง่าย บางเด็กบางเด็กบางคนก็ไม่เอา
ผู้ใหญ่เนี่ยคำละชิ้น
ใช่ค่ะ อันนี้เอาให้เด็กเขาทานง่าย สะดวกต่อการทาน
<laughs> อันนี้เราใส่เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ
พี่ใส่ท็อปปิ้งอะไรดีคะ
ท็อปปิ้ง เดี๋ยวไปเลือกก่อน ท็อปปิ้งจะเอาเป็นไข่ปลาค่ะ แล้วก็โอริโอ แล้วก็เป็นปีโป้
ได้ค่ะ
เปิดขายมานานหรือยังคะ
จะเข้าสองจะเข้าสามแล้วค่ะ
สามปี
ใช่ค่ะ
อืม ปกติแล้วที่ร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นร้านอาหารอยู่แล้ว อันนี้เป็นรายได้เสริมช่วงนั้นมันหน้าร้อนแม่น้องสาวเขาบอกว่ามันมันหน้าร้อนแล้วมันอยู่หน้าโรงเรียน
ของหวานล้างปากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เด็กชอบกินเพราะว่าแบบช่วง
ใช่
บ่ายสามสี่โมงเนี่ยก็จะขายดีเพราะว่าเด็กเลิกเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เด็กเขาชอบสิ่งแปลกใหม่
มันหากินยากอ่ะอุดรของเราก็คือแบบไม่ค่อยมีขายแล้วอะ คิดว่าน่าจะเหลือเป็นร้านเดียว
<laughs>
แล้วตอนนี้นะคะ
อันนี้คือพร้อมทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่ได้แล้วค่ะ รสที่เราสั่งเป็นรสมะนาวนะคะ ท็อปปิ้งก็จะมีโอริโอแล้วก็ไข่ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยวุ้นวุ้นไข่ปลานะคะ แล้วก็เป็นปีโป้นะจ๊ะ ราดด้วยซอสบลูเบอรี่ค่ะ
ถ้าอยาก
โอ้ยไอติมยังไม่ละลายเลยค่ะทุกคนค่ะ ขนมปังแบบกรอบๆอ่ะ
ถ้าอยากให้ขนมปังอร่อยต้องเอาน้ำมันใหม่นะคะ น้ำมันใหม่ขนมปังจะสวยกรอบน่าทาน
อ๋อ ต้องไม่ใช้น้ำมันเก่าอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โว้ อืม ทอดแบบหนึ่งถึงสองวิก็ทำให้
ใช่
ขนมปังสามารถกรอบได้อะ
ถ้ามันมันมันแปลกตรงที่มันสามารถทำให้ไอติมกับขนมปังเข้ากันแล้วทำให้เราอร่อยได้ เออนั่นแหละข้อข้อมัน
มันมันเข้ากันเนาะมันเข้ากันแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
แม่ค้าก็งงเหมือนกัน
อร่อยค่ะทุกคนค่ะ
<laughs> ถ้ามันอร่อยมันทำไมมันถึงทำให้มันอร่อยได้
อยากให้มาลองนะคะทุกคนนี่เลยจ้าร้านนี้นะคะ ชื่อว่าละร้านร้านโปรดนะคะ อยู่หน้าโรงเรียน ดอนบอสโกวิทยาอุดรธานีค่ะทุกคนค่ะ อืม ทุกลูกทุกรสนะคะ ยี่สิบเก้าบาท เท่านั้นเองค่ะ อืมอร่อย มะนาวก็อร่อยนะคะ
ค่ะ แต่แม่ค้าชอบกินรสนะแม่ค้าก็ชอบกินมะนาว
ขนมปังนั้นอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบแบบไม่ต้องใส่ท็อปปิ้งไม่ต้องใส่ซอสอะไรก็อร่อยแล้วอะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนแรกตอนซื้อมาแม่ค้าก็ต้องลองชิมก่อน เราถึงจะสามารถบอกลูกค้าได้ว่าเออมันเป็นแบบนี้นะ มันถึงจะใส่อันนี้นะมันถึงจะอร่อย
อืม อืม
<laughs> แม่ค้าชิมทุกรสจริงๆนะ
<laughs> อืม ลืมบอกหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะทุกคน ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองสามทุ่มเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า บ๊ายบาย